สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฟาร์มกีต้าร์ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการเลินเล่อของฟาร์มเรานะครับ คือว่ามีแพะตัวหนึ่งนะครับ เราฉีดยาไม่ทั่วถึงนะครับ ทำให้เขาเป็นพยาธิผิวหนังนะครับ จนน้องขนร่วงหมดนะครับ เราถึงได้รู้นะครับ ว่าเราเลินเล่อขนาดไหนนะครับ น้องตัวนี้นะครับ เป็นพยาธิผิวหนังนะครับ น้องขนร่วงหมดเลยนะครับ ทุกคน ผมเลยต้องรักษานะครับ วิธีการรักษานะครับ ถ้าฟาร์มไหนเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการรักษาคือ เราอาบน้ำให้น้องนะครับ แล้วก็ฉีดยาพยาธินะครับ เดือนหนึ่งต้องให้ได้2ครั้งนะครับ หรือว่ากรอกก่อนก็ได้นะครับ กรอกก่อนแล้วก็เว้นไป3วันนะครับ แล้วก็ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ2 ซีซีครึ่งนะครับ ถ้าเป็นแม่แพะนะครับ2 ซีซีครึ่งอัดไปเลยนะครับ อย่างน้องตัวนี้นะครับ ขนเขาก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเป็นขนนุ่นขึ้นแล้วนะครับ น้องเริ่มหายแล้วนะครับ เราก็ต้องซ้ำให้เขาอีกประมาณ2เข็มนะครับ จนกว่าขนของเขาจะขึ้นสวยแล้วก็เลื่อมนะครับ เราจะโทษใครไม่ได้เลยครับ โทษตัวเองเลยครับ คราวนี้นี่ตัวอื่นเขาก็จะขนเลื่อมแบบนี้นะครับ ก็จะมีน้องตัวตะกิ้งนี้นะครับ คือเราจะไม่ค่อยได้สังเกตนะครับว่าน้องเป็นหนักขนาดไหนนะครับ เพิ่งจะมารู้ตอนที่ว่าน้องเริ่มขนร่วงเยอะแล้วนะครับ นี่บรรยากาศบ้านผมนะครับ ก็จะอยู่ติดเขาอย่างนี้นะครับ อากาศวันนี้ก็ฝนครึ้มมานะครับ ตัวเล็กก็มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ 15 วันนะครับ ตามแม่มานะครับ ไม่รู้อยู่บ้านไม่รู้จะเล่นกับใครก็เลยตามแม่มานะครับ การถ่ายพยาธิผิวหนังที่ขนร่วงนะครับ อย่าลืมนะครับ กรอกจากภายใน ถ่ายจากภายในก่อนนะครับ แล้วเราก็เริ่มฉีดหลังจาก 3 วันนะครับ ฉีดถ่ายออกก่อนแล้วก็ไปอีก 7 วันก็ฉีดอีกครั้งนะครับ คราวนี้ก็ไป 15 วันเลยครับ นับจาก 7 วันนั้นไป 15 วันเลยนะครับ น้องเขาก็จะขนเลื่อมแบบนี้เลยนะครับ ตัวนั้นเป็นความผิดของผมครับ ที่เลินเล่อนะครับ ก็อยู่ระดับประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ทุกคนเอาไปทำตามได้นะครับ รับรองหายนะครับ น้องตัวนี้หายแล้วนะครับ ขนนุ่นขึ้นแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ